จุดที่ Stonehenge น่ะตั้งอยู่เนี่ยมันตรงกับเส้นพลังงานด้วยนะ เขาเรียกว่าเป็นเส้นล่องหนที่เชื่อว่าเชื่อมต่อจุดพลังงานทั่วโลก
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิด Stonehenge เนี่ยสร้างโดยเอเลี่ยนงั้นพีระมิดในอียิปต์ก็น่าจะเป็นไปได้สู้เมืองไทยไม่ได้เมืองไทยก็มีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหมือนกันแต่ว่ารู้ที่มาที่ไป
ก็เป็นไปได้ อืม นักวิทยาศาสตร์อะค้นพบโครงสร้าง Stonehenge อะที่มีคุณสมบัติอะทางเสียงพิเศษ อันเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบน่าทึ่งคือมันเหมือนกับการจัดวางหินอะสามารถขยายเสียงได้ด้วย เหมือนห้องโถงคอนเสิร์ตเลย
เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีนะครับจากมหาวิทยาลัยฮัดสันฟิลด์นะครับ
อาๆ
เขาค้นพบว่าแท่งเนี้ยที่มันตั้งอยู่ตรงเนี้ยบนเหนือดินเนี่ยมันสามารถสะท้อนเสียงได้เนื่องจากการเรียงตัวของหินนักวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าดนตรีที่เล่นในบริเวณ Stonehenge เนี่ยเป็นเพลงที่มันมีจังหวะธรรมดาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆและสะท้อนก้องอยู่ในนั้นนะครับซึ่งเสียงตรงเนี้ยมันตรงกับเทคโนโลยีกลศาสตร์นาโน
อืม อืม
ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยมันช่วยปรับปรุงงานด้านการแพทย์งานด้านการผ่าตัดแล้วก็ผลิตอาหารและเชื้อเพลิงเขาเลยมองว่าสถานที่นี้เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นวิจัยเพื่อเอามาพัฒนาในการรักษาอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อืมแล้วก็ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยยังเขายังใช้เรดาร์สำรวจใต้ดินด้วยนะ เผยให้เห็นนะโครงสร้างใต้ดินนะมีขนาดใหญ่ รอบ Stonehenge น่ะประกอบไปด้วยหลุมขนาดใหญ่อะที่เรียงเป็นวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า สอง กิโลเลย
ข้อมูลที่ผมไปหามาจาก National Geographic Thailand
อา
นะครับเขาบอกว่าวัตถุประสงค์ในการสร้าง Stonehenge เนี่ยมันมีหลายวัตถุประสงค์คาดว่าน่าจะเป็นไปได้จุดประสงค์แรกของการสร้าง Stonehenge เนี่ยคือเขาบอกว่าผู้คนที่อยู่ในช่วงคริสต์ศตวรรษที่สิบแปดและสิบเก้าเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นวิหารสำหรับพวกลัทธิดรูอิดใช้ประกอบพิธีบูชาพระอาทิตย์แล้วก็บูชายันมนุษย์นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าความคิดนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่า
อา อา
Stonehenge เนี่ยสร้างอย่างน้อยเนี่ยพันกว่าปีก่อนลัทธินี้จะเฟื่องฟู
เออจริงๆมีนักวิทยาศาสตร์บอกว่าจุดที่ Stonehenge น่ะตั้งอยู่เนี่ยมันตรงกับเส้นพลังงานด้วยนะ หรือเรียกว่า ley lines เขาเรียกว่าเป็นเส้นล่องหนที่เชื่อว่าเชื่อมต่อจุดพลังงานทั่วโลก จากพีระมิดอียิปต์อะไปถึงเกาะอีสเตอร์เลยนะ และ Stonehenge อะคือจุดศูนย์กลางหนึ่ง
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิด Stonehenge เนี่ยสร้างโดยเอเลี่ยนงั้นพีระมิดในอียิปต์ก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะคนยุคนั้นไม่สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้อยู่แล้ว
ก็เป็นไปได้ เออเออ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ ตอนนี้คือเรียกว่าพีระมิดอะยังมีการหาคำตอบได้ แต่รู้ไหม Stonehenge เนี่ยตอนนี้คือเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ตอนนี้คนยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่าถูกสร้างได้ยังไง
อืม
เอาแค่ถูกสร้างได้ยังไงก็ยังหาคำตอบไม่ได้ เรียกว่าเป็นทศวรรษแล้วนะที่นักวิทยาศาสตร์นักโบราณคดีอะพยายามที่จะถอดรหัสมันอะว่ามันมาตรงนี้ได้ยังไงสร้างเพื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยยังหาคำตอบไม่ได้
สู้เมืองไทยไม่ได้เมืองไทยก็มีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหมือนกันแต่ว่ารู้ที่มาที่ไป
อืม
จริงๆ Stonehenge เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับโฮปเวล
อืมอืม
ตรงถนนวิภาวดีถูกสร้างเป็นเสาขึ้นแต่เรารู้ที่มาที่ไปผมเชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหมือนกันโฮปเวล
อืม อืม อืม
ครับ
โอเค
พอเราทำงานมาสักระยะหนึ่งเราจะรู้สึกมันอิ่มตัวเราก็อยากเติมไฟนั่นก็คือไปเป็นเด็กนักเรียนนอกเมืองไทยเนี่ยคำว่านักเรียนนอกอันเนี้ยก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นค่านิยมที่คนเปิดและให้โอกาสเราก่อนใช่
อืม นอก อืม หลายๆบริษัทอืมพูดถึงในเรื่องของแบบค่าตัว ขึ้นด้วยไหมคะ
ขึ้นค่าตัวเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่าจากของเดิมที่ต่างประเทศเองค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูง
อืม
แต่พอเป็นจอยโปรแกรมอะครับค่าใช้จ่ายมันจะถูกลงโอกาสมันมาละบนที่ บี เอ ซี นะ British Academic Center เนี่ยไม่ต้องไปสอบ ไอ เอล เทอมที่ หนึ่ง เราจะเรียนที่เนี่ยเราก็มีก๊วนมีแก๊งพูดคุยแล้วก็ติวกันได้ มันเป็นการเตรียมตัวที่ดี แล้วสังคมที่นี่ครับแล้วรวมถึงเพื่อนนะพอไปอยู่ต่างประเทศนะมันคือมิตรที่ดีของเราเลยอะแล้วเวลาไปที่โน่นนะครับแต่ละคนอยู่ก็จะต่างเมืองกัน
อืม
บางคนก็จะอยู่เชฟฟิลด์บางคนก็จะอยู่บริสโตลเวลาที่เราเรียนอยู่ที่เคมบริดจ์พอวันว่างเพื่อนก็มาละเราก็จะต้องเป็นเจ้าบ้านพาเพื่อนเที่ยว
อา
แล้วเราก็ไปเยี่ยมเพื่อนในแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละเมือง
เมือง อาอามา
เราก็พักกับเพื่อน
ใช่ ไม่ต้องเสียค่าบ้านด้วย
ไม่ต้องเสียค่าบ้าน อันนี้มันคือ connection ที่ดี
<chuckles> ดี
ตอนที่พี่ไปอายุห้าสิบหก
อา
หนึ่ง ไม่ต้องกลัวเรื่องอายุ สอง ไม่ต้องกลัวเรื่องจะเรียนไม่ทันเพื่อน มีความรู้สึกโอ้โหมันตื่นเต้น แล้วก็มีความสุขมากๆเลยมันเหมือนเติมอะไรบางอย่างให้กับตัวเราเอง อย่างที่บอกครับว่าพี่เลือกไปใช้ชีวิต พี่ไม่ได้เลือกไปเรียนอย่างเดียว พี่ถึงจะอายุห้าสิบกว่า
อืม
แต่พี่ทำตัวเหมือนเด็กเลย พอเขาเรียนเสร็จเขาไปทำงานพาร์ทไทม์เขาไปเที่ยวกัน เขาใช้ชีวิตยังไง พี่ใช้ชีวิตเหมือนเด็กเลย พร้อมที่จะเรียนรู้ เหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้ว ไม่เกี่ยวกับอายุเลย มันเกี่ยวอยู่กับใจ
อืม
แล้วหน่อยที่อยากฟัง